สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อย Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะครับ สีแดงใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวซิงค์เลยนะครับ หรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ สีแดงนี่สวยนะครับเนี่ยสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะครับ สีแดงนี่สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงด้านนะครับ นี่ครับตัว ท็อปหรือว่าตัวซิงค์นะฮะ เรือนไมล์ก็จะเป็นตัวใหม่นะฮะเรือนไมล์นี่ ตัวเดียวกับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็แฮนด์ตัวใหม่นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลยนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น standard กับตัวซิงค์ตัวนี้นะครับ เนี่ยข้างหน้าเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ เนี่ยไฟหรี่นี่จะเป็นตัว V นะครับ ไฟหน้านี่ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาตัวรถนะครับ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมทะเบียนพรบนะฮะก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ก็จะเป็นราคาตัวรถนะฮะ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะครับ สีแดงใหม่นะฮะ สีแดงนี่สวยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ เดือนพฤษภานะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดตัวรถ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าเครดิตดีนะฮะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน นะครับ เครดิตดีนี่จ่ายรับรถอยู่ที่ แปดพัน นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะฮะตัวซิงค์หรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบห้า สีแดงใหม่นี่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ลูกชายนะครับ คุณแม่เขาออกให้ลูกชายนะไว้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินสด หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวซิงค์นะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สีใหม่นี่สวยมากนะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สีแดงด้านนะครับ มีให้เลือกอยู่สองสีนะฮะสำหรับตัวซิงค์นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะออกสีเทาๆนิดๆนะฮะแล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับ มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะก็จะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะฮะธรรมดานะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิงค์ก็จะแตกต่างตรงระบบเรือนไมล์นะครับ เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหม่ก็จะเป็นเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีที่ปรับตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยราคาก็ต่างกันนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ ลูกค้ามารับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ